วันนี้เป็นสวนสัตว์เปิด
สวนสัตว์เปิดเหรอ
ค่ะ
ไปซื้อตั๋วกันก่อนวันนี้อากาศดีมากเลยเนาะ
ค่ะแดดออกก็เย็น
แล้วดูฟ้าสิโอ้โห
ฟ้าใสมากแม่นี่คือการซื้อตั๋วเข้าสวนสัตว์แล้วได้อันนี้มาด้วยคนละตัวค่ะ
ตัวเสือใช่ไหม
มันแรคคูน Sand cat Sand cat
พวงกุญแจเสือน่า รัก ฮะอะไรนะ
Sand cat
อ๋อแมว
อ๋อที่นี่เขาดังเรื่องนี้เนาะ แม่อยากจับตัวนี้
ไป
อยากจับตัวเนี้ย
ไหน
ที่เราได้มา
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดู
แมวอ่ะ
มันก็คือแมวนะ
นี่คือจุดแรกของเรานะคะไปกันเลย เป็นวู
ตรงนี้ก่อนเจออะไรก่อนเลย
ตัวนี้น่ารักอุ้ยน่ารักอ่ะ
เต็มเลย
มันเหมือนพวกหนูอะไรเขาเรียกอะไร
เมียแคทหรือเปล่าอ่ะ
Prairie dog
โอ้โหตัวใหญ่จัง
ขนสวย
สกังสกัง
มันดูนิ่ง
งุนง่านกันจังเลยอ่ะทำอะไรกันอยู่
น่ารักจังเลยอ่ะ มันเหมือนหาอะไร
มันหาอะไรก็ไม่รู้ไป ไปต่อ
โซนสวนสัตว์เปิด
อ๋อ
สวนสัตว์เปิด
อันนี้คือเป้าหมายของเราใช่ไหมอันนี้
แบบ ใช่นี่เปิด
Tropical Rainforest
เปิดเลย
จ้าเอ๋
โอ้ ความ
สองชั้น
สงสัยมันต้องแบบมีสารปล่อยออกมาแล้วกดกลัวขับออก
เอ๊ะ
เขาบอกว่า
หลายชั้นจัง
โอ้ เขาบอกว่าห้ามสัมผัสสัตว์นะลูก
ค่ะ
สามชั้นน่ะ
กินเลยนะคะ
สามชั้น เนี่ย
ตัวแรกที่เราเจอ
ดูสิ
คู่
นกคู่ ทำอะไรอยู่จุ๊บจุ๊บ
นี่คล้ายๆกัน
เจ้าเอ๋ โอ้ ไปไหนไปไหนไปไหน นี่เขาปล่อยระวังเหยียบเขานะ
นกยูงเหรอ
นกอะไรไม่สักอย่าง
ขึ้นนกอะไรสักอย่าง
โอ้ เขาเดินทุกเอา bye bye แล้ว bye bye ได้ด้วย น่ารักจังเลย
かわいい
ระวังเหยียบเขานะดูสิ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้เนาะเต็มเลย สวยจังเลย สวยจังเลย
หันหน้ามา
หน้ามาพอดีเลย
หางยาว
โอ้ยโอ้ยว่ายน้ำโชว์ดูดิ โอ้ยว่ายน้ำโชว์
มีคนมาดูมันก็มานะ
เฮ้ยเหมือนมันมาหาคนจริงนะ นี่ดูดิดูดิ โอ้โห ว่ายน้ำโชว์ว่ายน้ำโชว์
เดี๋ยวถ่ายคลิปใช่ไหม
กูชวนเลี้ยงอีกัวน่า
เฮ้ยเขาอยู่รวมกันหมดเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย จานเห็นสล็อตเปล่าคุณสล็อตนั่น น้องเหยียบเขานะ จ้าเอ๋
มันแบบมันมาซ่อนซ่อนอยู่ข้าง
โอ้มันอยู่ของมันทั่วเลยอ่ะ น่ารักอะอยู่ปนกันหมดเลย
ดูมันปีนกันแบบ
<laughs> นี่บุญดูสล็อตนี่บุญ
โอ้
สล็อตก็นอนอ่ะ
สล็อตที่มันช้าๆมีสอง
ที่
แม่หนูเจอ
ตัว
ช้าๆ
ค้างคาวแล้ว
เหรอเดี๋ยวนะลูก
มีตัวนู้นด้วย
ไหนอุ้ยจริงด้วย เขานอนหลับเป็นก้อนแบบ ค้างคาวอ่ะ ดูดิ
ค้างคาว
โอ้โห
อันนี้คือแบบมันอยู่ปนกัน
อุ้ยหลายตัวด้วยอ่ะ
ตัวที่มีตัวที่น่ารักที่สุดอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้
เฮ้ย
นู่น
อันนี้งูไม่เอา
เฮ้ยแม่ตัวนี้น่ารักกว่า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ จ้าเอ๋ ดูดิ
ตัวอะไรสิ
แต่จับไม่ได้เสียดาย
จับไม่ได้ลูก อุ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ เขาไม่ให้ออกมาทางนี้แน่เลยเนาะ โอ้ อุ้ยปุนนี่ นกฮูกปุน
มาซ่อนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแม่มันมีตัวซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่
ไม่มีอีกตัว
เกือบไม่เห็นเลย
ไหน
มันอยู่ในพงไม้มันเป็นลิง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่อยู่นี่
โอ้มาซ่อนอยู่
แม่อยู่บ้านแม่ตรงนี้เห็นชัดกว่า
ไหนไหน
นี่
โอ้ซ่อนตัวอยู่ในนี้
ผ่านไปแค่1 นาทีเข้าไม่ได้เลย
นี่นี่บุญ นอนหลับอยู่นี่
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นหอมหวนยวนใจ
今ねちょうどオットセイのショー終わったところです。น่ารักอ่ะ
เฮ้ ย
อ่ะ
โอ้ย
かわいい
น่ารัก
ありがとうございます。
เพนกวินเต็มเลย <laughs> น่ารัก ดูสิ ตัวนี้หันซ้ายหันขวา
แม่ดูตัวนี้สิ มันยื่นหน้าออกมา
เอาเหรอ
อ้วน
อ้วน จะอ้วน ดูสิ <laughs> คุณดูสิ
เฮ้ย มันโชว์แมวไปแล้วเปล่า
ฮะ
อ๋อ นี่แม่รถแมว
เสียงจากรถ
<laughs> น่ารัก หมาใครอ่ะ จะบอกนะเขาโชว์อ่ะ
白黒の子だけ怖がりさんだから頭触らないよ。お姉ちゃんも座る？
เอาป่ะ
หนูจับได้ไหมอะ
ถามดิ เอาแมสออกแล้วปุ้นปุ้นปุ้น หันมาหน่อย น่ากลัวตัวเนี้ย
หันหน้ามา
อุ้ยมาแล้วหันหน้ามาอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไประวังปุ้นระวัง
ทำไมอะ
ไม่เอาลูกมันใกล้ไป เราไม่รู้ปุ้นปุ้นเราไม่รู้เขากัดเปล่าไม่เอาหรอก ไป นั่นกระโดดมานี่แล้ว
แม่
เห็นป่ะเห็นป่ะ เฮ้ยขนดูขนดิ
อยากเอามาเลี้ยงอ่ะ
นอนได้น่ารักมาก
นี่ปุ้นดูดิแพนด้าแพนด้าแดงวะ
ท่านอนน่ารักมาก
ไป
ไปกันเถอะ
โอ้เข้ามาเป็น
เหมือนใน ตอนเข้าไปอะ
อุ้ยโทษ
โอ้เหมือนอะเหมือน
แบบเจอลูก
ว้าว
ว้าว
ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำตก
โอ้ย เสียงนี้แบบ
อะไรนี่แบบก็จะจับแบบอีกทีนะตอนนี้ก็
เฮ้ยแม่เห็น
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นอะไรใบไม้มันสั่นๆ แม่เขาร้องกันใหญ่เลย
โอ้ยแม่เดี๋ยวหนูไปดูตัวเป็ดที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ มันหล่นขนมัน
กินได้ไหม
ดูนะ
บุญหมู หมูป่า
หมูป่าเป็ด
เป็ดอยู่กับหมู
มีเป็ดขาวแตกต่างเหรอ
อุ้ย
เป็ดขาวแตกต่าง แตกพวก
เอ้ยหมูป่าหันมาแล้ว
เฮ้ย สวยอ่ะเป็ดสวยนะ
ปุนปุน น่ารักอ่ะ ปุนมีหาดด้วยนะ ปุนมันขวางทางเราเลย
อยู่ๆก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยสวนสัตว์เปิดเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดีเนาะ
ตอนนี้หลับ
หลับกรรมการหลับกลางทางถนนเลย มาแล้วมาแล้วคุณ
ตัวท้อง
โห
食べます。
เขาให้อาหารนั่นไงให้ทางนั้น
ไปจังเลย
โอ้โห
ชิ้นมันใหญ่ไป
อืม โน ที่แบบ อืม
อือหือ
これは7歳の男の子です。
นานาใส่
นานาไซ
นานัสไซอ่ะปุ้น
ใช่
อืม
7 ขวบ
ขวบ
โอ้โห
โอ้
7 ขวบเลย
7ขวบโตกว่าหนูอีกอ่ะ
อืม
อืม
อุ้ยโอ้โห อุ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยหมดมันจ้องอ่ะ
อืมอืมอืม
Sand cat ป่ะ
ที่เขาเป็นแบบ
ตัวที่ดังใช่ไหม
ตัวที่เด่นๆของที่นี่
โอ้โห โอ้ ก็อยู่ในบ้านนี่ใช่ไหม
เฮ้ยน่ารักอ่ะเขา
อืม
เหมือนตัวอะไรบางอย่าง
ตัวเป็นก้อนๆ
จุ่มปุ๊ก จุ่มปุ๊กเลย ทำไมมันนอนเนาะ นี่ sand cat แต่บน นอนเงียบเลย กระดูก
อยากแมวตัวเมื่อกี้เห็นน่ารักน่ารักนะ
กินเนื้อเนี่ยตัวนี้คือตัวนี้
猫ちゃん手洗ってきて。猫ちゃん猫ちゃん猫ちゃん。แม่มีให้อาหารด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่างนี้ดูดิ
แข็งไหมปุ้น นี่บ่อสำหรับแช่เขานะ บ่อแช่ของเซ็งอะแต่เขาร้อนนะเขาไม่แช่ โอ้ยโอ้ย รถเป็นรูปอะไรอะ
หมา
อีกโซนหนึ่ง
ใช่
เราก็จะไปเจอ โอ้โห
นี่ ในลูก
ลงมาอีกโซนหนึ่งเจอ อะไรก่อนเลยเหล็ก
เจอ
โอ้ยลมแรงมาก คุณระวัง นอนกันสบายเลย
เออนี่ก็ใหญ่นะ
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ดูสิ
แม่ม้าอย่างเงี้ยเหรอม้าศึกอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน จ้องหน้าพี่บุญ เขากำลังเคี้ยวอะไรอ่ะ
เคี้ยวกิ่งไม้ โอ้
โอ้ยเขาจูงอ่ะ คุณระวังคุณหลบลูกคุณหลบ ว้าว คุณอย่าไปใกล้มากคุณ
ทำไมอ่ะ เขาพาอาปาก้าไปเดินเล่น ไม่แต่ทำไมมันยื่นหน้ามา
ดูหน่อยดิ
ตูด
ดูหน่อย
แล้วตอนเนี้ยคนต้อง
เฮ้ยดูดิ
ตา ลองเป่า
บุญดู หน้ามุดเลยนะ
อะไรที่ทำได้ เหมือนจับตัวที่หนัก
หลับสบาย
ทำไมเด็กไม่ยอมหนาว หนาวจะแย่อยู่แล้ว
แม่หนาวไหม
สุดๆลมแรง
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ลมแรง
เพราะชอบพิเศษเสียเลย
อืมนี่ไง เราแค่หอน30 เมตร